สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเนาะเอามาจัดเกมวัวทองแล้วกันผู้ชมนะเอาไปที่ bet 40แล้วกันทุน 2,000 ผู้ชมไล่ไปที่ bet 40แล้วกันนะครับเนาะขอไปยาวๆสักหน่อยผู้ชมนะจังหวะไหนดีครับค่อยขึ้น bet ผมจะลองเล่นสักประมาณสัก2 bet แล้วกันอ่ะไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆครับผมมาบวกแรกคูณ10มาดิ โชว์ไปดิโอ้โห คิดว่ารอบแรกจะโดนเอาไปเรื่อยๆผู้ชมนะ bet 40ครับผม เบิ่มไป120สวยครับผม เอาดิเวลามันไม่แตกไม่แตกนะผู้ชมนะแบบวัวทองผู้ชมนะแต่เวลาแม่งแตกยอมรับเลยว่ามันแตกหนักจริงแตกแบบโคตรแตกเวอร์มันเวอร์วังอลังการกว่าเกม PG เกมอื่นเนี่ยผู้ชมนะ20ครับผม เรื่อยๆไปเพื่อน มา44โดดไปดิยังไงโอ้โหหนักดาครับผม ไม่ยอมโดด เอาดิอันนี้ก็เป็นแค่เป็นของ MZ ผู้ชมนะเป็นระบบฝากถอนรวดเร็วผู้ชมนะเป็น auto นะฝากถอนแบบคัดลอกอ่ะคัดลอกโอ้โหเรียบร้อยคัดลอกอีหยังครับเนี่ย big win มาก่อนเลยผู้ชมนะหนึ่งทีครับผม เวลามันคัดลอกบัญชีอะไรมันรวดเร็วมากผู้ชมนะคือว่าแบบไม่ยุ่งยากอ่ะเราไม่ค่อยมีขัดข้องด้วยผู้ชม โอเคผมมา2,400ครับผมไล่ไป bet 200แล้วกันผู้ชมไปครับผมสับต่อเลย เอากำไรมาแล้วก็อย่าไปหยองครับผม เวลามันลั่นแบบนี้ผู้ชมนะมันจะลั่นประมาณสัก3รอบนะผมสังเกตดูหลายรอบแล้วไอ้บักเกมวัวทองถ้ามันโดดมันจะมีจังหวะ big win ใหญ่ๆอ่ะถ้าเกิดว่ามันลั่นแล้วมันต้องครบ3ผู้ชม มันต้องมาอีกแน่นอน เชิญไปครับผมเชิญไปเหลืออยู่1,000 กว่าครับผมรอดไม่รอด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 แม่งไม่รอดว่ะโอ้โห60ยังไงเล่าเรียบร้อยโชะมาหนึ่งดอกครับผมสวยงามมาดิโอ้โห bet 200เลยผู้ชมนะเต็มกรามไปหนึ่งทีครับผม 6,000นะผมเอาดิอันนี้ก็ถือว่าเป็นช็อตที่2ครับผู้ชมนะ เอามาเบาได้เบาผู้ชมนะแตกมีกำไรแล้วก็เบาได้เบาผู้ชม เอาโอ้ยสวยป่ะ400เอายืน 6,000 กว่ากำไร 4,000ผู้ชม ส่วนมากผมเล่นเกมวัวก็จะเล่นลักษณะประมาณนี้ผู้ชมนะขึ้น bet ลง bet โดยไม่ต้องแบบนับจำนวนแบบ10รอบ20รอบ30รอบเอาดูจังหวะมันแตกเอาผู้ชมนะ จังหวะมันแตกจังหวะไหนควรขึ้น bet ผู้ชมนะ โชว์ไป80ยังกำไรครับผม มาไหมมาไหม เอา120ไปดิไปดิไปดิ โอ้โหไปดิมาดิครับโดดไหมเอ่ย เรียบร้อยมาดิโดดว่ะเฮ้ย ใส่รีแบนมาเลยผู้ชมนะ X10 ต้องมาละ ตัวไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องตัวแพงนะขอเต็ม10พอคะแนนเต็ม10แม่งให้11ไปเลยครับผม โอ้ยดอกเดียว80 แม่งน่าเกลียดมากเลยดอกนี้ โอ้โหเกินไปว่ะ20แม่งเริ่มแผ่วแล้วผู้ชมนะ แม่งเริ่มแผ่วแล้วไปยัดเบ็ด200ครับผม กระหน่ำไปหุยสวยเอาดิ2,000 ขึ้นมา7,000เลยผู้ชม มาอีก180เอาดิ100สวยเอาดิ เอาดิโอ้โหแม่งขาดตัวเดียวโอ้โหดูดิ เกือบเต็ม10ผู้ชมเกือบคูณ10โอ้โหแม่งไม่น่าพลาด เอา260เล็มๆไปครับผมตอนนี้มายืน7,000แล้วผู้ชมนะ มายืน7,000แล้วไปเรื่อยๆโดดไปดิ โอ้ยไม่โดดครับผมหนักดากอีกแล้ว240ไปครับผมสับต่อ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 ไม่ยอมแตกเลย โอ้ยแล้วไอ้ทองไอ้เถวเลขมันไปไหนหมดวะเนี่ย200โอ้แล้ว4,000โอ้มันจะมาอีกไหมวะเนี่ยมันก็ขึ้นบิ๊กวินหลายรอบนะผู้ชมนะ โอ้ยเหลือ2,000เอาดิเอาให้สุด ขอสักดอกมา โอ้โห120ว้าวเหลือ1,300เอาแล้วไงเหลือ900เอาขึ้นมาหน่อย800 600 400โอ้ยขึ้นมาแล้วโยม500โอ้โหแม่งเอาแล้ว โอ้โหเอากลับมาคืนนะผม2,000ขึ้นไปใหม่ เกือบร่วงครับผมเกือบร่วงครับผมเอาว่าดอกนี้เรียบร้อยบิ๊กปิดมาหนึ่งทีครับผมสวยเท่าไหร่วะเนี่ย4,000นะผู้ชมนะ โอ้โห เกือบไปดิ โอ้โห7,000ไม่ยอมหยุดผู้ชมนะ 7,000ไม่ยอมหยุดเหลือ4,000โดดไปดิโอ้แม่งไม่โดดอีกใส่เบ็ดหนักแล้วผู้ชมนะ เบ็ดหนักไปแล้วโดดไปสวยเอาดิมาดิ จอปล่อยเบ็ดหนักผู้ชมนะเอาดิสักดอกดิเพื่อนเต็ม10มามีการสะดุ้งเกิดขึ้นแน่นอนนะผม เต็ม10มามีผวาแน่นอนยังไงเอ่ยจังหวะนี้บึ้มไปดิโอ้โหแม่งเกือบเต็ม10ผู้ชม 7,200ถ้าเบ็ด400เต็ม10ไม่อยากจะนึกภาพเลยผู้ชมนะ ตอนนี้ก็มาที่ 12,000ผู้ชมเกือบไส้ทะลักไปหนึ่งทีครับผม <laughs> เอาโอเคครับผมก็ได้แล้วก็หนีดีกว่าผู้ชมเดี๋ยวจะเหมือนเดิมนะเดี๋ยวจะโดนดูดกลับไปผู้ชมนะสำหรับหน้าค่ายของแอมแซมผู้ชมนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ